พี่ใหม่รอเลน เป็นไง
ถ้าถ้าใหม่ถ้าถ้าพี่ใหม่ลอเรนตอนนั้นสัมภาษณ์ต้องบอกว่าหลายกรณีนะที่เราเป็นเอ่อ คนที่เป็น com comedian comedy หรือว่าที่ดูตลกมากๆหรือคนคนที่สร้างเสียงหัวเราะอะ
อืม อืม
ที่จริง background เขาก็ไม่ได้แบบว่าตลกอย่างที่คิดเนาะ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
แล้วเขาก็ที่จริงเขาฝ่าฟันสู้พอรู้ว่าแต่ว่าคนพวกนี้เขาเรียกว่ามันมีเหมือนพลังบวกในตัว
อ่าใช่
เวลาเราเจอคนที่ยากลำบากกว่าเราอะแล้วเขายังยิ้มได้อะ
ก็คือชีวิตคนเราแม่งก็อย่างเงี้ยแหละเนาะ
เราก็จะแบบสู้ต่อไปได้เราก็ยิ้มเราก็รู้สึกว่าของเรามันเบบีไปเลยอะ
เออ แล้วก็ตัวตนของเขาด้วยนะครับที่เขาเป็นคนแบบอยู่ตรงไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้สบายเราทำอะไรเขาก็ทำตามต่อให้เขากลัวก็ตามเขาก็จะลุยไปกับเรานะครับก็เป็นแขกรับเชิญที่ประทับใจเราอีกคนหนึ่งครับผม
ครับ ใช่
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด